จ้าเบิ่งจ้า เบิ่ง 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 อู้ เอายกเลย ทางนั้นกะถืกคือกัน จ้า จ้า เบิ่งบรรยากาศยกปลา เบิ่งกระดุ้งไง พ่อใหญ่หำบ่ปานใด ของมึงน่ะมันเป็นหม่องเนาะ อู้ เจ้ามาเบิ่ง เต้นดองแดงดองแดงเด้อ บาดนี้ นี่ได้ตัวหนึ่ง
มาจากโคนนึงลองเบิ่งบัดเนี่ย
ค่ะ กระดุ้งหัก
เอาสิเพกระดุ้งไงอยู่บ่พ่อลุง สิเพกระดุ้งไงบ่
เพิ่นทางใต้มันบ่ได้เฮ็ดนี่
ถ้าข้างอุ้มมันจะปลาแล้ว
เออ ขุด
ถึกแล้วบ่
จ้า ว่าไคแด่อยู่
เริ่มได้เก็บแล้ว
พกเอา พกเอาแล้ว
จ้า โอ๊ย เต้นออก ยายสี เจ้าลงแน่นะ ลงมาหม่องอันยูคาน่ะ ยายสี ยายสี เจ้าลงมาต้นหม่องยูคาลิตัสเนี่ย ยื้อ บาท 3 บาท 4 อยู่พุ้นกูกะถืก บาท 3 บาท 4 กัน เดี๋ยวให้มันน้ำไหลค่อยสิลงมา ฉันไม่ได้ใส่ถุงตีน ปาด ลงไปน้ำฟ้ามันบ่น่ะ พุ้นน่ะ อันน่ะกระดุ้งน่ะ อุ๊ย อุ๊ย เต้นออกหมด อุ๊ย ออกเบิดละ ยุ้ย โอ้ย ยุ้ย
ก็อีบุ๋ม ปานเอาตีนเฮ็ดไปจังซั่น มันก็ให้มันยกเข้าจังซี่แหละเนาะ ก็กระดุ้งห้างยุ่ยน่ะ
ไอ้เจ้าก็กระดุ้งอันอยู่บ้านให้เราดอก ก็ไม้ของมึงนะ กูจะให้เรา นั่น พ่อใหญ่หามา เบิ่งกระดุ้งไงจ้ะ น้ำไหลค่อยซื้อหมดหั่น หม่องนี้มันถืกอยู่แล้ว เพราะว่าปลามันอันนั้นเด้ มาแต่ไฮ่นา โอ้ย ยุ้ย ข้อง แก้ว เต้นตัด พอได้เก็บอยู่